มาถึงโคราชก็บรรเลงเลยค่ะ แวะตลาดนวลไทยเขามีปลานิลค่ะเขาทำไปละเขาถอดเกล็ดอะไรไว้หมดแหละหนูก็มาซับมาซับเอาหนู <laughs> แล้วก็อันนี้ค่ะ พริก พริกที่จะแตะจะแกงก็ตำใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมรากผักชี ใบมะกรูดใส่นิดๆหน่อยๆก็ละก็หลาย เราจะบรรเลงนะคะ เราจะเอาเครื่องแกงใส่ไปก่อน อันนี้คือความอร่อยอร่อยนะคะ ล้างสากเข้าไป เอาเครื่องแกงใส่ไปก่อน ต้มแบบ ต้มแบบมั่วค่ะวันนี้ โอ้ใส่ไปปุ๊บมันฉุนเลยนะพริก จะใส่ทั้งมะนาว ใส่มะนาวแล้วก็ใส่มะขามเปียกด้วย เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันให้น้ำเดือดเดี๋ยวเราจะใส่ปลาค่ะ น้ำเดือดเลยนะคะเราจะใส่ปลาเลยเด้อ เอาหนูซูมไปที่นี่ใกล้ๆ ใส่ลงไป ตัวนึงเราจะตัดเป็นสามท่อนพอดีนะคะตัวไม่ใหญ่มาก ต้องต้องใช้มือเลยล่ะ ไม่ไม่เสร็จนะ เราใส่เกลือไปด้วยนะ จะได้ดับคาว โอเคเราจะไม่คนไม่แตะไม่ต้องเดี๋ยวรอมาดูค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสนะคะ ใส่อาจารย์ชูไปค่ะ อาจารย์ชูนิดนึง ทำอาหารมันต้องตัดน้ำตาลนิดนึงค่ะ เพราะให้มันไปตัดรสให้มันกลมกล่อม <laughs> ขาดไม่ได้ค่ะตัว
อร่อย
ตัวนี้แหละตัวนัว ใส่ไปนิดนึงค่ะ เนี่ยค่ะฉันจะใส่มะขามเปียกไปนะอันนี้ฉันยังไม่ได้คนเลยนะตั้งแต่ใส่ปลาไป มะขามเปียก ฉันจะบีบมะนาว บีบมะนาว ดูหน้าคนบีบเลยเด้อ ฉันจะอร่อยไหมนะ แล้วเดี๋ยวเราจะชิม มะนาวมะนาวก็หั่นไปสามลูก เดี๋ยวลองไม่ใส่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวมะขามมันละลายอีก อืม นะโอเค คนได้แล้วตักใส่เลยนะคะ เนื้อปลา ถ่ายไปเรื่อยๆเนาะ ยังไงเดี๋ยวก็จะขออนุญาตชิมก่อน ว่ารสชาติมันเป็นยังไงแป๊บนึง ได้ละได้ละ มา ชิมนิดนึงมันจืดมันเค็มโอ้สั่นสั่น อืม ยังไม่มีรสอะไรเลย ยังไม่เปรี้ยวอะไรเลย อืม อ่ะพอก่อน ปรุงรสได้ที่เลยนะคะมาใกล้ๆลูกมาใกล้ๆนี่เลย ฉันจะใส่อันนี้คือใบกะเพรา ต้นหอมหั่นแล้วก็ อ่า ผักชีฝรั่ง แล้วก็มีข่ามีใบมะกรูดมีนิดหน่อยๆผลไปจ้ะ เพิ่มความเผ็ดร้อน แล้วผักชีต้นหอมอะค่ะ ใส่ค่ะ เดี๋ยวซูมที่หม้อเลยดูที่หม้อ เมื่อกี้ฉันเติมพริกป่นไปนิดนึงอะมันนัว อู้คนมากเดี๋ยวปลาเละหมดโอเคเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยว จะกินกันเลยนะเหงื่อแตกเหงื่อแตกแล้วโอเค